นี่แหละครับ มันคือเครื่องดูดฝุ่นล้างพื้นอัจฉริยะที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดตอนนี้ หัวกลมกับหัวเหลี่ยมเหลี่ยมกว่า และดีกว่า หก เท่ายังไง uwant เป็นแบรนด์ประเทศจีนเพิ่งมีไม่นานนี้ แต่น่าเชื่อถือมากเพราะว่าเห็นคนรีวิวเยอะนะ โลโก้อย่างนี้เลย you want you want it you want it I want it D ห้าร้อย Pro ออกมาก่อน และตัวใหม่ล่าสุดคือ D เจ็ดร้อย Pro มันต่างกันยังไง น่าใช้ทั้งคู่ เดี๋ยวรู้กันครับ คนทำ ซี จี เตรียมตื่นนะฮะ ผมยกให้แล้ว ตัวนี้นะฮะ ความดูดได้ หมื่นแปดพัน พี เอ ตัวนี้ได้ สองหมื่น พี เอ ดี ห้าร้อย Pro ตัวนี้ได้ สามสิบห้า นาทีนะครับ uwant D เจ็ดร้อย ตัวนี้ได้ ห้าสิบ นาที ก็อีก สิบห้า นาทีก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับการทำความสะอาดบ้าน แต่ส่วนใหญ่ สามสิบห้า นาทีก็เอาอยู่นะปกติ และคราวนี้มาถึงว่าหัวกลมกับหัวเหลี่ยมต่างกันยังไงนี่เลย นี่นะ อันนี้จะเป็นหัวเรียกว่าหัวมนกว่า อันนี้หัวเหลี่ยม มันไม่ได้เหลี่ยมซะทีเดียวนะ มันเป็น D shape วงกลมจะเป็นอย่างนี้ D มันจะเป็นเหมือนแบบตัว D อย่างเงี้ยเนี่ย D shape อย่างแรกเลยหัวแปรงทรง D shape ในตัว uwant D เจ็ดร้อย เนี่ย กับถ้าเป็น uwant D ห้าร้อย Pro มันจะเป็นแนวกลม ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องใช้วิทยาศาสตร์ แนวกลมเนี่ย มันเวลามาสัมผัสพื้นอ่ะ มันก็โดนแค่นี้เห็นปะมันไม่ใช่ไม่ดีนะ เปรียบเทียบให้ดูทำไมมันถึง หก เท่าไง หก เท่า หัวกลมเวลาหมุนก็โดนอย่างนี้ ให้ดูว่าจุดที่มันโดนสัมผัสเนี่ยโดน แต่เวลาเป็นหัวเหลี่ยมเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูเวลามันถูไปอย่างเงี้ยมันโดนหมดเลยมันคล้ายๆล้อตีนตะขาบล้อตีนตะขาบมันจะโดน surface เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาทำงานเท่ากัน มันจะโดนพื้นที่มากกว่า หก เท่า ตามหลักถ้าเราใช้แรงดันไปข้างหน้า คุณจะถูบ้านเลยหนึ่งนาที ดูดฝุ่นถูปื๊ดปื๊ดโอกาสที่มันจะโดนพื้นผิวมากกว่า เพราะฉะนั้นโอกาสที่สะอาดกว่า และคุณเหนื่อยน้อยกว่าก็ตัวนี้แหละครับเครื่องดูดฝุ่นล้างพื้นอัจฉริยะมันมาไกลมากครับและการที่มันมี D shape ผมเรียกมันหัวเหลี่ยมนะ แต่มันคือ D shape ซึ่งมันโดนพื้นผิวมากกว่า หลักๆ คือไอ้กลมๆมันก็สามกันแหละ แต่ถ้าเป็น D shape มันจะเหนื่อยน้อยกว่า นี่แหละครับปัญหาเครื่องดูดฝุ่น ถ้าหัวม็อบกลมเจอขอบเห็นไหมฮะ มันไม่หมดไง แต่พอเจอแบบ D shape เข้าไป คล้ายๆสี่เหลี่ยมเนี่ยดูสิฮะ เรียบร้อยเกลี้ยงสุดยอดมาก นอกจากได้ประสิทธิภาพมากแล้วนะ อยากจะพูดถึงว่าความใกล้ชิดครับ ซี จี มาฟึบผนังที่เป็นทรงอย่างเงี้ยวงกลมอ่ะมันชนผนังได้นะ แต่เวลาคุณทำความสะอาดเสร็จอ่ะมันจะเหลือช่องตรงนี้ จะเหลือขอบที่มันไม่สามารถถูได้ประมาณสามสิบสองมิล คุณต้องมาเก็บงานทีหลัง เพราะฉะนั้นอ่ะ uwant D เจ็ดร้อย ที่มีหัวแปรง D shape เนี่ยมันสามารถเข้าไปติดขอบได้เลย ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยคิดว่าต้องการ แต่พอมีมันดีมาก ไม่ใช่แค่นั้นหัวแปรงก็แตกต่างครับหัวแปรงของตัวนี้นะ เป็นผ้าปกติครับก็เหมือนเป็นผ้าถูพื้นทั่วไป แต่ตัวเนี้ยเป็นหัวแปรงที่ทำจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ซูเปอร์ก็คือคุณภาพสูงเลยนะครับดูดซับน้ำได้ดีกว่า ถ้าจับเทียบกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอันเนี้ยมันแน่นกว่านิดนึง รู้สึกได้ด้วยมือเลย ไฮไลท์ที่สุดของ uwant นะ มันคือ Zero Gravity Handle คือด้ามจับที่แบบ Zero Gravity ลอยได้ตุ้มลอยได้ ซี จี เอา ซี จี ไม่มีไว้วันนี้ลากลับบ้านฮะ Zero Gravity Handle คืออย่างนี้ ด้ามจับตัวนี้ออกแบบชนะเลิศมาก ๆสำหรับผม มันสามารถหมุนได้เห็นไหมฮะ ข้อมือเนี่ยไม่ล้าเลยเวลาใช้งานนาน ๆ อันนี้ดีจริง ๆ uwant D ห้าร้อย Pro รุ่นเนี้ยเหมือน Star Wars เนี่ยมันมีความเป็น Stormtrooper จริงผมชอบสีขาวนี่มากเลยนะ ไอตัวเนี้ยมันเด่นตรงแท่นนะ เหมือนเป็นฐานทัพ beacon เรียกกลับบ้าน ทั้งคู่มีฐานชาร์จแบบสไลด์เข้านะปึ๊บ uwant D ห้าร้อย Pro รุ่นเนี้ยหัวแปรงของมันเองเนี่ยมันจะทำความสะอาดตัวเองเมื่อเข้าฐานทัพของมันด้วยลมร้อน หกสิบห้า องศา ซึ่งก็โอเคใช้ได้ แต่ตัวนี้เวลาเข้าแท่นชาร์จมันจะมีลมร้อนออกมา เจ็ดสิบห้า องศา แต่ไม่ใช่ขนาดมันจะทำความสะอาดเสริมด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อย องศา เหมือนซักไปด้วย ทั้งคู่นอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ มาหาพี่เลยน้อง นี่ ทั้งคู่นอนราบแบบนี้เลย แล้วก็กันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ หก ทั้งคู่ ไอ พี เอ็กซ์ หก ไอ พี เอ็กซ์ หก และที่ผมชอบมันมีถังน้ำเก็บน้ำเสียแล้วก็มีแท่งดับกลิ่นในตัว มันสำคัญมากสำหรับเครื่องดูดล้างพื้นอัจฉริยะแบบนี้ ไอ้แท่งสีส้มๆที่เห็นมา มันกำจัดกลิ่นในตัวได้ครับ ก็คือหมดกังวลเรื่องกลิ่น หนักแล้วขอตั้งบ้างสองตัวนี้มีระบบปล่อยน้ำอิเล็กโทรไลต์ได้ตลอดเวลา น้ำอิเล็กโทรไลต์เนี่ยมันคือน้ำที่ผ่านการปล่อยประจุไฟฟ้าช่วยลดแบคทีเรียตั้งแต่น้ำที่ใช้ทำความสะอาดเลยครับ ทั้งคู่นะมีระบบ anti hair tangle ก็คือระบบป้องกันผมพันกันเขาบอกสองตัวนี้มีแรงดันกับพื้นเพื่อขจัดคราบสกปรก สามสิบห้า เอ็น ผมว่าสงสัยคือเลยว่า สามสิบห้า เอ็น สามสิบห้า เอ็น มันคือ สามสิบห้า นิวตันครับ มันคือแรงกด ถ้ามันเบามาก มันไม่มีแรงกดเนี่ย มันก็จะทำความสะอาดไม่ได้
คือพอแรงกดที่พอเหมาะเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราแค่ควบคุมมันหมุนข้อมือซ้ายขวา มันก็จะไปจัดการทำความสะอาดของมันเอง flow มาก ข้อมือไม่เมื่อย
นี่แหละครับ สุดท้ายคือว่าผมชอบที่สุด สอง ตัวนี้นะ ราคารู้อย่าง uwant D ห้าร้อย Pro หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ uwant D เจ็ดร้อย เนี่ย หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคุณงบถึงอ่ะ ผมว่า uwant D เจ็ดร้อย น่าเล่นมาก ทั้งคู่อ่ะ มันมีความคล้ายกันนะ มันมี Zero Gravity Handle อันนี้คือจุดขาย แต่ที่มันแตกต่างคือแรงดูดตัวเนี้ย สองหมื่น พี เอ แบตเตอรี่ใช้ได้ ห้าสิบ นาที หัวแปรงทรงดี ซึ่งมันเข้าซอกซอนได้ถึงขอบเลย แล้วก็ทำความสะอาดดีกว่าหัวแปรงกลมๆถึง หก เท่า เหนื่อยน้อยกว่าด้วย แล้วผ้าของเขาเนี่ยเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ซูเปอร์ดูดซับน้ำได้ดีกว่า ตอนทำความสะอาดตัวเองกลับบ้านปุ๊บก็มีลมร้อนเจ็ดสิบห้าองศา แล้วก็น้ำร้อนร้อยองศา ถือว่าครบเลยใน หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าต้องการฟีเจอร์ที่แบบรองลงมาหน่อยก็คือ uwant D ห้าร้อย Pro ตัวนี้ไม่ขี้เหร่เลย ความแรงก็ หมื่นแปดพัน พี เอ สามสิบห้า นาที มี Zero Gravity เหมือนกัน เข้าบ้านก็ทำความสะอาดด้วยลมร้อน หกสิบห้า องศา นอนราบได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทั้งคู่ กันน้ำก็เท่ากัน กำจัดกลิ่นก็มีเหมือนกัน แท่นชาร์จก็เข้าง่าย ป้องกันผมพันทั้งคู่ แรงกดอะไรก็คล้ายๆกัน แต่ฟีเจอร์สู้ตัวนี้ไม่ได้ สีขาวก็ใช้ได้นะ สวย ดูพรีเมียม ผมไม่ได้เป็นเซลล์ขายเครื่องดูดฝุ่นนะ อันนี้มันคือแยกแยะให้รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่า เพราะบางครั้งมันเลือกยากเหมือนกัน ถ้าไม่มีใครมานั่งบอกเนี่ยแม่งเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครบอกตัวไหนคลิปนี้น่าจะมีคำตอบครับ You want it? You want it? I want it. จะถ่ายคลิปหนึ่งต้องลงทุนขนาดไหน uwant D ห้าร้อย Pro แล้วก็ D เจ็ดร้อย นะฮะ เป็นไงบ้าง มาดูกัน นี่แหละครับ คือเครื่องดูดฝุ่นที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดตอนนี้ One Man Show อย่างเงี้ย Go.